โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม onmyoji arena นะครับ ใน part ที่ ห้าสิบเอ็ด กันแล้วนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมเรามีตัวละครที่ทำการใบ้ไปรอบที่แล้ว นั่นก็คือเอ่อตัวชิโระมุโจนั่นเองนะ โอ้โห มาแบบมาดเท่แล้วคือแบบ โอ้โห พร้อมกับฉากเปิดตัวแบบใหม่นะจริงๆก็ไม่ใช่แบบใหม่หรอกคือ <laughs> คือแค่แบบว่าเอาฉากที่แบบ เอ่อ เอ็ม วี พี มาโชว์แค่นั้นแหละใช่ไหมเออ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเล่นตัวละครชิโระมุโจกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะผม เอาเราอยู่ในระดับเลื่อนแรงแล้วเลยโอ้โหยังไม่อยากขึ้นเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยยิ่งอยากไปแบนตัวฮะอันนี้กดไปเลยก็ได้นะฮะคิดว่าน่าจะหาห้องนานอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ผมก็มาเล่นดึกอยู่เหมือนกันนะฮะอันนี้เสียงผมมันจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะพอดีว่าเปลี่ยนไมค์ใหม่นะกูบอกทุกคลิปเลยช่วงนี้ <laughs> โอเคช่วง สองสาม คลิปที่ผ่านมานี่คือแบบบอกทุกคลิปเลยนะแต่ก็คิดว่าคุณผู้ชมที่เข้ามาดูผมก็คงไม่ได้เข้ามาดูแบบไม่ได้เข้ามาดูผมทุกคลิปนะฮะบางคนอาจจะเข้ามาดูแค่เกมองมิจินะนี่ผมเข้าใจเนาะเอาแล้วทำไมหาเร็วจังอะโอ้โหอุตส่าห์จะโม้สักหน่อยอันนี้ก็นั่นแหละฮะผมเลยต้องบอกบ่อยๆหน่อยนะนี่คุณผู้ชมอาจจะฟังจนเอียนสักนิดนึง <laughs> โอเคเดี๋ยวงงอีกไงแบบเอ๊ะเสียงมันใช่ช่องเดิมไหมเนี่ยเออทำไมเสียงมันเปลี่ยนว่าอะไรเงี้ยเออเอาเราหาห้องยังไม่ได้ไงฮะประเด็นเออใช่ฮะพูดถึงเกมองเมจิเนี่ยฮะคือหลังจากที่มันมีกิจกรรมแจกตัวละครแจกอะไรเวอร์วังจากรอบที่แล้วใช่ไหมเออแล้วเขาก็ยังมีอีเมลส่งมาให้เรื่อยๆนะฮะเออเป็นเมลเป็นเมลแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นเมลแจกตัวละครมาเรื่อยๆนะฮะเออได้มาแบบเยอะมากอะได้มาแบบพึบพับอะตอนนี้คือแบบตัวละครผมจะมีครบทุกตัวแล้ว <laughs> เนี่ยผมยังไม่มีแค่กี่ตัวเนี่ยหกตัวเองอะถ้าไม่นับตัวละคร collab อะที่เป็นพวกจากอนิเมะนะฮะเออเนี่ยคือตัวละครอีกแค่อีกแค่หกตัวผมก็ได้ครบแล้วเนี่ยโอ้เสียงแหบเออแต่เอาจริงๆผมผมน่าจะซื้อได้หมดเลยนะตอนนี้เออเพราะว่าตอนนี้ตังเรามีตังอยู่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะเพราะว่ามันอย่างที่บอกไปเขาแจกกันเยอะมากฮะโอ้โหได้มาแสนนึงแล้วตอนนี้โคตรล่ำซำมาบอกเลยตอนนี้นะแต่เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันนะตัวละครพวกนี้ผมก็อาจจะยังอ่ายังไม่ซื้อแล้วกันนะเออเผื่อเขาแบบแจกตั๋ว <laughs> ผู้พัฒนาเกมเขาบอกว่ากูแจกมึงเยอะแล้วนะ <laughs> มึงไม่มึงไม่คิดจะอุดหนุนหรือแบบซื้ออะไรเลยหรอ <laughs> กาจะเอาของฟรีเลยอย่างเดียวเลยหรือไงนี่บ่นเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเลยฮะเจอห้องแล้วจังหวะนี้อันนี้เดี๋ยวขอไปเลนกลางเลนกลางโอเคเดี๋ยวเราจองเลนกลางก่อนแล้วกันเพื่อไม่เป็นการผิดพลาดนะฮะตามมีตามเกิดนะฮะอันนี้สกง skill ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะฮะนี้อ่าแต่รูปแบบตัวละครก็เป็น skill ที่แบบค่อนข้างจะเรียบง่ายนะฮะไม่ได้เข้าใจยากอะไรแต่ก็มีจุดที่ control ยากอยู่นะฮะโอ้ยเราเดี๋ยว carry เรากี่ตัวเนี่ย carry เราสองตัวเหรอแล้วฝั่งนู้นเราเจอใครฮะเนี่ยเราเจอโอเทนงูอ่ะโอ้โหไม่ค่อยชอบมันเลยอ่ะถ้าเป็นโอเทนงูอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่คือไม่ค่อยชอบเลยอ่ะฮันเนียฮันเนียอีกแล้วเหรอโอ้โหไม่ค่อยชอบหน้ามันเลยมันมันเป็นตัวละครที่แรงมากเลยนะมาแล้วมาเดี๋ยวมาลุยกันอันนี้นี่ไปเลยเฮ้ยกระตุกกันเลย <laughs> ยังไม่ทันได้ออกจากบ้านดีๆเลยแม่งกระตุกซะแล้วเฮ้ยแล้วยูกิโดจิแม่งออกอันนี้ด้วยฮะของ sup ด้วยฮะโอ้โหทำหน้าที่ support แบบแท้ true นะฮะอันนี้ไม่ได้คิดจุแต่อย่างใดเดี๋ยวเรา up skill สร้างความเสียหายก่อนละกันนะคือ skill สองนั่นเองนะเป็นสร้างพื้นไฟแผดเผาร้อนแรงว่ะอันนี้โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะโอเทนงูมันอยู่ไหนวะเนี่ยคือ skill มันแรงบอกผมแน่นอนอะบอกเลยนะมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันโอ้โหมันปล่อยพลังมันปล่อยลมเป็นหน้ากากเทนงูด้วยว่ะเฮ้ยโอเทนงูทำไมยืนนิ่งอะเพื่อน อย่านะอะไรอะไรทำเป็นล่อหน้าล่อตาเราอย่างนั้นเหรอคิดว่าเราจะหลงกล นาย อย่างนั้นเหรออุ้ยไม่โดน เฮ้ยแต่เราน่าจะพอได้เปรียบอยู่นะถ้าเขาเออเกิดสกิล skill stun มาเราน่าจะพอหลบได้อยู่เพราะว่าตัวละครตัวนี้มี skill เอ่อแปลงร่างเป็นวิญญาณนะทำให้หลบ skill stun ได้ไม่ดิเขาบอกว่ามันต้องบอกว่ามันกันซีซีได้นะประมาณนี้อย่านะโอทิงูทำอะไรทำอะไรอย่าอย่า เฮ้ยทำอะไรไม่หลบได้ เฮ้ยนี่เนี่ย last clip เว้ยเราเลนล่างเสียไปแล้วฮะ first blood มีครบสาม skill แล้วนะผม skill หนึ่งมันจะเป็น skill เอ่อดึงวิญญาณนะผมทำให้ ดึงดึงวิญญาณมาแล้วก็แล้วก็อ้าวโอเคมันเป็น skill ที่แบบดึงวิญญาณศัตรูมานะแล้วก็จะสร้างวงไว้รอบๆวิญญาณนะผมถ้าเกิดว่าเอ่อร่างร่างต้นนะฮะร่างต้นที่เราดึงวิญญาณออกมามันออกนอกวงนะก็จะทำการ stun นะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ออกเราก็จะสามารถตอดวิญญาณเข้าไปได้เรื่อยๆนะฮะสร้างความเสียหายนั่นเองแล้วทำไมเมื่อกี้มันกระตุกวะ skill สองเป็น skill สร้างพื้นไฟนะผมทำความเสียหายเป็นแบบแผดเผาไงส่วน skill สามก็จะเป็น skill เอ่อเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นร่างวิญญาณนะทำการป้องกันซีซีได้หนึ่งครั้งนะหนึ่งครั้งแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมประมาณนี้ เฮ้ยอะไรทำอะไรอย่ามาจิโมชิเมะนี่แน่นี่แน่กูไม่เก่งกับร่างจริงกูเก่งกับร่างวิญญาณยังไงล่ะจริงๆมันต้อง combo กับพื้นไฟเราด้วยนะแต่ว่า เขาเรียกยังไงอะพื้นไฟเรามันอันเนี้ย พื้นไฟเรามัน cooldown เมื่อกี้ เฮ้ยระวังนะเพื่อน เฮ้ย นี่แน่แล้วก็ ปันปันนี่นี่นี่ตอดตอดอืมเรียบร้อยโอ้โหส่วนนี้เป็น skill ulti นะผม skill ulti ผมจะเป็น skill สร้างวงนะครับผมเออมันจะสร้างความเสียหายไปเรื่อยๆนะเป็นสร้างความเสียหายแบบถ้าโดนถ้าอยู่ในวงนะฮะประมาณนั้นโอ้ยอธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่เมื่อกี้เห็นภาพไปแล้วก็น่าจะเข้าใจกันได้อยู่เนาะอันนี้อย่านะอย่านะอย่านะโอเทนงูนะอย่านะสู้นะ เฮ้ยทำอะไร ยังจะเข้ามาอะไรมีบล็อกมีบล็อกนี่ไงฮะมันต้องกดให้ถูกจังหวะนะมันได้โล่ป้องกันเวทมาด้วยนะฮะนี้ถือว่าเจ๋งแจ๋วมากการซีซีได้เกิดหักนะฮะนี้ มาเลยโอเทนงูนายเครียดแค้นเราละสินายคิดว่านายได้เปรียบเราใช่ไหมตอนต้นเกมอะเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน โอ้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ลมมันกัดแรงชิบหายเลยแม่งนายปาลมไปแล้วใช่ไหม นี่แน่เฮ้ยป้องกันความเสียหายป้องกันอันตรายโอ้ ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอย่านะอย่านะอย่านะสู้นะสู้นะ กูสู้นะเอ้ยกูสู้คนนะเอ้ยเอาดิเอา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 เจ็บนะเจ็บเจ็บ เอ้ยเอ้ยเป็นไงเราสร้างความกดดัน เอาแล้วโอ้โหแล้วป่ามาแก๊งไงเพื่อนขอบคุณครับอาริกาโตะเดี๋ยวมัน เดี๋ยวเอาเอาเอาไปเดี๋ยวไปกวนตีนใส่เขาเอง <laughs> คือไม่ได้จะกวนตีนนะคือจะกดคือจะกดอันเนี้ยคือจะกดอีโมอ่ะโอ้เดี๋ยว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  โอ้เดี๋ยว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 โอ้โอ้เป็นไงแล้วเอ้ยสุดยอดเลยป่าเพื่อนตอนแรกเราคิดว่าเราจะช่วยป่าไม่ได้แล้วนะน่ะเมื่อกี้เพราะว่า skill ulti นี่คือถ้าเกิดว่าวางวงไม่ดีแล้วแบบมุมในการทำความเสียหายมันก็จะทุเรศไปเลยนะฮะนี้ก็คือทำความเสียหายได้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะนี้ มา stun มาอันนะอันนะโจโจจิ <laughs> บอกแล้ว skill ซีซีของนายน่ะใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกนะโอเทนงูนายน่ะประเมินพลังของฉันต่ำไปเฮ้ยเพื่อนเลนเราหายเลนเราหาย อย่านะ เฮ้ยคิดจะดึงอะไรอะไรอย่า อย่า ดึงดึงวิญญาณกระชากวิญญาณ ไม่โดนไงประเด็น นี่โอ้กัน skill ป้องกันอันตรายไอ้น้อง นี่เผาแม่งเลยเผาหัวนี่ยังไงวะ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 เดินไล่จี้จี้โอ้โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันยังฉัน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 ยังไม่อยากตายโอ้โอ้โอ้โหไอ้ skill ไอ้ตัว ไอ้ skill ulti คินาระนี่แม่งก็โอ้โหแม่งจ้าซะเหลือเกิน เฮ้ยเขาบวกกันอีกแล้วอะไรวะนี่ นี่นี่จี้เลยจี้จี้จี้ โอเค จี้แล้วยังไงต่อวะอันนี้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกูตายเลย <laughs> กูตายสิเงี้ยโอ้โห แฟดลงมาข้างล่างแม่งยังเสือกเจอตออีกแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องคอยอยู่ back หลังฮะเราต้องคอยอยู่ข้างหลังเอาไว้ นี่ เฮ้ยอย่า อย่านะ อย่าคิดจะทำอะไรคิดจะทำอะไรนี่แน่จี้จี้เดี๋ยวก่อนคินาระกำลังจะตกอยู่ในอันตรายเราต้องรีบไปช่วยเพื่อน เดี๋ยวช่วยตัวเองก่อนอันนี้ <laughs> ช่วยอยู่โดนไฟโดนไอ้โคมไฟนี่จี้เนี่ยแม่งโอ้โหโอ้โห skill หนึ่งมันไม่น่าติด creep เนาะถ้าทำให้ไม่ติดก็อย่างน้อยก็ดึงดึง <laughs> ดึงวิญญาณ creep ออกมาก็ได้แม่ง <laughs> ดึงออกมาทำไมวะเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนกำลังโดนกระทืบนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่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 จี้จี้จี้เอาเอาเอากระตุกไง โอ้โหแล้วกระ ผมกระตุกอะเมื่อกี้ผมเดินจี้ไปไหนก็ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เห็นโอเทนงูจะตายแล้วว่าแต่เมื่อกี้มันกระตุกเดินลงไปข้างล่างเฉยเลยอะโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหสุดเศร้าเลยอะ นี่แน่ โอ้โอ้เดี๋ยวมึงแค้นอะไรกูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงแค้นอะไรกูเนี่ยเออเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  นี่นี่นี่จี้จี้จินจินต้องตายแล้วล่ะ เจ้าไม่รอดแน่ เฮ้ยผมว่าพื้นไฟผมมันก็เริ่มแรงแล้วว่ะเออพออัพไปเรื่อยๆพอมีของอะไรมันก็เริ่มแรงแล้วว่ามันรู้สึกแบบมันจี้แรงมากเลยอะแต่ตอนนี้ข้อเสียที่ผมเล่นตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นตรงที่ผม skill หนึ่งดึงวิญญาณใครไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ <laughs> จริงๆมันต้องดึงวิญญาณแล้วก็ไปตอดอ่ามันต้องใช้ skill สองตอดตอดศัตรูด้วยอันเนี้ยแต่ผมแบบไม่ค่อยได้ตอดเลยนะ นี่จี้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  จี้จี้นี่เดินจี้เดินจี้ โอ้ โอ้ไม่ตายผมยัง combo กับไอ้นี้ไม่ค่อยเป็นเลยไอ้ดึงวิญญาณเนี่ย <laughs> ถ้าผมดึงแม่นๆกว่านี้แล้วคอย skill ใส่ตอดไปเรื่อยๆผมว่ามันน่าจะทำ damage ดีนะ ไหนลองไหนไหนลองดิเอ้าไม่โดนไงโอ้โหมันผมไม่ได้เล็งฮะ โอ้โหแม่งมันเล็งไม่แม่นเลยมันเอ้ยนี่นี่นี่ขอเอาละโอ้โห กูดึงกูกระชากวิญญาณออกมาอุตส่าห์โดนแม่งเอ้ยพอโดนปุ๊บกูวาง skill สองแม่งเสือกไม่โดนนี่ <laughs> เวรของกรรมแท้ๆอืมมาเอาเบ้าเอาเบ้าเออเฮ้ยสวยเพื่อนเดี๋ยวกระชากวิญญาณ นี่โอ้เฮ้ยได้ได้ได้ เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรทำอะไรจี้จี้จี้แม่งเลยนี่นี่นี่จี้จี้จี้จีนด้วยอันนี้จี้จี้ป่าเว้ยมันไม่ตายไงโอ้โหมันไม่ตายทำไม skill ulti ผมไม่ค่อยแรงเลยวะ ถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วมันดูแรงมากเลยนะตีป้อมตีป้อมแตกแตกปุ๊บแตกปุ๊บยังไงต่อห้านี้ แตกปุ๊บแล้วคืออยากได้ assist ด้วยไงอันเนี้ยโอ้ผมดูตัวเองไม่ค่อยรู้เรื่องเลย <laughs> skill มันปุ๊บวับผมไม่รู้ว่าผมปล่อย skill วางไว้ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวผม skill มั่วมากเลยตอนเนี้ยมั่วซั่วสุดๆปล่อย ulti ฮะฮะยายาเดี๋ยว โอเค จี จี ไม่อยากขึ้นเลยอ่ะหนูไม่อยากขึ้น rank แบนเลยอ่ะเฮ้ยแต่ตานี้ทีมเราเล่นดีกันจริงๆฮะอันนี้ทีมเราเล่นดีกันมากๆเออไรให้เลยอันนี้ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับตัวละครชิโระมุโจนะครับผมนะครับก็ถือว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัวละครชิโร่คุโระนะฮะอันนี้ <laughs> เล่นครบทุกตัวแล้วนะไม่ว่าจะเป็นชิโระมุโจชิโร่โดจิคุโระโดจิคุโระมุโจนะนี่ <laughs> เล่นเคลียร์แล้วสี่ตัวนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมอันนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะว่าตัวละครตัวนี้จะมีเนื้อหามีอะไรกันบ้างนะครับผมเรามาดูทางด้านของ skin กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม skin แรกก็จะเป็น skin ย้อมสีเขานะไม่แตกต่างจาก skin แรกเลยแม่งเลยแล้วอันนี้ก็เป็น skin ร่าง อีโว ของเขานะครับอันนี้เป็น skin ร่างอะไรอ่ะเป็น skin rare เขานะครับอันนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็น skin บี พี เป็น skin จาก Battle Pass นะครับน่าจะเก่าอยู่นะอันนี้เอออันนี้ก็เป็น skin อะไรอ่ะอ๋อ skin ไอ้ธีมกระต่ายนั่นแน่เลยไอ้อ่าเนาะอ่าใครวะเนี่ย อ่าน่าจะเป็นเมื่อกี้ป่ะขออ่าขอปฏิเสธนะผมอันนี้ขอโทษ <laughs> อันนี้น่าจะเป็น skin ไอ้นี่ไง Alice in Wonderland ใช่ไหมเออน่าจะเป็นธีมพวกนี้นะครับโอเคทางด้าน skin จบไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูทางด้านอ่าถ้าเกิดว่าเราจิ้มตัวละครตัวนี้นะครับอ่าเขาจะโชว์ reaction ยังไงนะมาดูกันจิ้มหัวกันเลยจิ้มได้
行きましょう。そう子供じみないで。
เหมือนพี่แกโหมงานหนักมากเลยนะคนนี้
私、そういう趣味はありません。
<laughs> พี่แกดูเหนื่อยจากงานนะอันเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาเป็นยมทูตไงเออน่าจะน่าจะเหนื่อยจากงานอันนี้น่าจะหมดแล้วมั้งเออเพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมเพิ่งหยิบมานะฮะเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนี้ได้ เอ็ม วี พี นะครับเขาจะโชว์ท่าทางยังไงมาดูกัน
さあ、行きましょうか。
เนี่ยมันเอาฉาก เอ็ม วี พี มาเป็นฉากอันนี้ไงเออเราก็เลยเหมือนแบบเห็นแล้วไปด้วย <laughs> เลยไม่ว้าวเท่าไหร่เลยอ่ะเอออันนี้ไม่เป็นไรโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูประวัติของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะว่าประวัติตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมยาวไหมเนี่ย โอ้โอ้ก็ ก็ใช้ได้อยู่นะเออโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาอ่านประวัติของตัวละครชิโระมุโจกันเลยดีกว่านะว่าประวัติตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อเจ้าตายไปวิญญาณของเจ้าจะเป็นอิสระจากกายหยาบงานของข้าคือชักนำวิญญาณที่ลังเลอยู่ให้ไปสู่ยมโลกข้านั้นคือผู้ส่งวิญญาณบางครั้งวิญญาณของมนุษย์ยังมีบ่วงติดกับโลกมนุษย์หลังจากที่พวกเขาตายและอยู่ในรูปแบบที่ต่างกันไปวิญญาณที่ยึดติดกับโลกใบนี้น่ะถูกผูกติดกับดินแดนที่แยกออกไปในขณะที่วิญญาณอาฆาตซ่อนเร้นความเครียดแค้นริษยาพางเล่ร่อนและยังมีวิญญาณเล่ร่อนที่ยังคงอาลัยอาวรณ์โลกมนุษย์ต่อไปเพราะเป็นวิญญาณคนตายที่ไร้ซึ่งกายเนื้ออีกต่อไปแล้วเส้นแบ่งระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณก็เริ่มเลือนลางไม่ชัดเจนนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าจึงต้องนำทางวิญญาณเหล่านี้ไปยังยมโลกบางครั้งก็มีวิญญาณที่ไม่ยอมเชื่อฟังกฎไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องสมความปรารถนาสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะตายถ้าเขาไม่ได้สมความปรารถนาก็จะไม่ยอมไปยังยมโลกโดยเด็ดขาดสำหรับวิญญาณเหล่านี้ข้าจะเสนอเงื่อนไขให้พวกเขาหนึ่งข้อเงื่อนไขนั้นก็คือหลังจากที่ข้าช่วยเติมเต็มความปรารถนาที่ไม่สมหวังของพวกเขาก่อนที่จะเสียชีวิตและเขาจะต้องทดแทนและช่วยงานของข้าให้เสร็จสิ้นเช่นนั้นแล้วข้าก็จะได้ไปจากที่นี่และได้รับอิสระกลับคืนมาและข้าจะสามารถออกเดินทางต่อเพื่อหาความทรงจำของข้ากลับคืนมาด้วยใช่แล้วการที่จะได้เป็นทูตแห่งยมโลกนั้นเจ้าจะต้องถูกลบความทรงจำออกให้หมดสิ้นด้วยแต่ว่าครั้งนี้อาจจะมีข้อยกเว้นนะผู้รับหน้าที่ต่อที่จัดมาให้กับข้านั้นไม่ทราบว่าทำไมเขาถึงสามารถเก็บความทรงจำของตนเองไว้ได้กันนะเฮ้ทำไมต้องขจัดความทรงจำในอดีตของพวกเราออกให้หมดเพราะเรื่องแค่นี้ด้วยล่ะเรื่องนี้ข้าไม่ยอมหรอกนะเขาพูดจาแบบนั้นด้วยน้ำเสียงแบบเดิมเป็นประจำเจ้าก็เหมือนกันทำไมต้องทำหน้ายิ้มยากอย่างนี้ทั้งวันด้วยล่ะพวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเหมือนสมัยก่อนสิการกระทำของเขาทำให้ข้าสับสนทำไมเขาถึงต้องทำดีกับข้าเพียงนี้แต่ทัศนคติทั่วไปของเขาไม่ได้ทำให้ข้าแปลกใจเลยข้าน่ะมีไม่รู้สิความรู้สึกที่หวนหาความหลังข้าไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกับที่พวกเราเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันช่างเป็นความรู้สึกที่ข้าคำนึงหาถึงมันยิ่งนักแค่มันเป็นอยู่อย่างที่มันเป็นก็ไม่เลวแล้วนี่เห็นท่าทีที่ไม่รักษาระเบียบวินัยเช่นนี้ข้าไม่สามารถส่งมอบงานให้กับเขาอย่างสบายใจได้เลยข้าจึงต้องทำงานไปพร้อมกับเขาแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราอยู่ด้วยกันข้ามีความรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ข้าคาดหวังจะจำมันได้อยู่นะข้ามักจะรู้สึกเช่นนี้ว่าชายคนนี้จะเป็นกุญแจสำคัญที่ปลุกความทรงจำของข้าขึ้นมาใหม่ก็คือชิโร่มุโจเนี่ยหลังจากที่ตายไปนะฮะเขาก็ได้เป็นยมทูตใช่ไหมเออได้เป็นยมทูตแต่ว่าเงื่อนไขของการเป็นยมทูตก็คืออ่าเหมือนแบบต้องถูกลบความทรงจำอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คือชิโร่มุโจจำเรื่องเอ่อในอดีตตัวเองไม่ได้นะว่าเคยแบบมีครอบครัวเป็นอะไรมีพี่น้องหรือเปล่าหรือชื่อจริงๆชื่ออะไรอะไรเงี้ยฮะจำไม่ได้จำไม่ได้เลยนะฮะหลังจากที่มาเป็นยมทูตหลังจากนั้นคุโรมุโจก็น่าจะมาเป็นยมทูตด้วยกันนะฮะกับชิโรมุโจนะครับโดยอะไรเพราะอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับแต่ว่าคุโรมุโจมีความพิเศษตรงที่ว่า หลังจากที่เขาเข้ามาเป็นยมทูตอ่ะคืออ่าเขาจำเรื่องทุกอย่างได้นะครับจำได้ว่าครอบครัวเป็นใครมีพี่น้องเป็นใครอะไรเงี้ยเขาก็จำได้ว่าชิโรมุโจนี่แหละเป็นอ่าเป็นน้องชายของเขานะครับเออเขาก็จำได้นะครับอ่าชิโรมุโจเนี่ยที่พยายามตามหาความทรงจำอ่ะถึงจะอ่าจำเรื่องในอดีตไม่ได้นะครับว่าเคยเป็นอะไรกับคุโรมุโจนะแต่ว่าพอได้อยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกแบบปลอดภัยรู้สึกอบอุ่นใจอะไรประมาณนี้นะฮะน่าจะเป็นความรู้สึกของอ่าพี่น้องที่ผูกพันกันอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคครับผมก็จบไปก่อนแล้วกันนะเกม onmyoji arena นะครับใน part ที่ห้าสิบเอ็ดนี้นะผมโอเคก่อนจากกันไปนะผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะมาใบ้ตัวละครตัวต่อไปที่เราจะหยิบมาเล่นกันนะครับผมเอาอีกแล้วมาเรื่องวิญญาณอีกแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยว <laughs> มาทรงแบบโลกหลังความตายอีกแล้วเอาจะใบ้ยังไงวะนี่
A few moments.
พี่พบมัจจุราชใครถึงฆาตดับชีวีสวรรค์ตรวจดูบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์ <laughs> กูไม่รู้จะใบ้ยังไงอะกูร้องเพลงแม่งเลยแล้วกันนะ <coughs> ก็ใบ้ตามเอ่อก็ชื่อเพลงมันชื่อพิภพมัจจุราชนะฮะนี่ก็ถือว่าใบ้แล้วนะฮะคุณผู้ชมคงถามว่าใบ้ใบ้ใบ้แล้วเหรอ <laughs> ใบ้แล้วฮะใบ้แล้ว <laughs> มันก็มีตัวละครตัวหนึ่งอ่ะเออที่อยู่ในเกมอ่ะนะที่มันเป็นแบบนั่นแหละเกี่ยวกับพวกอันนี้นี่แหละนะฮะเออก็ไปเดาๆดูเอาแล้วกันนะฮะนี้ <laughs> ขอบคุณ กูไป